มาแล้วนะคะมาคุยกันต่อในช่วงที่2ของคุยกันยามเช้าค่ะมาอยู่ทาง YouTube บ้างช่อง YungnoiSE ยุงน้อยนะคะท่านใดเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ขอความกรุณากดติดตามให้นิดหนึ่งนะคะท่านใดกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆช่วงนี้มาอยู่กันต่ออีกแป๊บนึง15นาที20นาทีมาดูข่าวสารเพิ่มเติมหลังเกมเมื่อคืนเพิ่มเติมนิดนึงแล้วก็ข่าวฟุตบอลอื่นๆกันด้วยนะคะต่อเนื่องกันจากช่วงที่แล้วระหว่างรอเพื่อนๆเข้ามาเดี๋ยวดื่มกาแฟต่อก่อนหิวน้ำง่ายหมดเลย <coughs> แดดยังไม่ค่อยมีเลยค่ะแถวบ้าน <laughs> วันนี้มาดูพยากรณ์อากาศนะทั้งประเทศนะคะฝนฟ้าคะนองในกรุงเทพปริมณฑล40%ของพื้นที่นะคะ น้อยสุดนะ ภาคอื่นเยอะกว่านี้ภาคเหนือวันนี้ฝน70%เลยตกหนักบางแห่งตะวันออกเฉียงเหนือ40%ภาคกลางภาคตะวันออกก็40%ภาคใต้ก็เยอะนะคะฝนฝั่งตะวันออกฝน60%และฝั่งตะวันตกฝน70%ของพื้นที่ก็อาจจะเป็นเช่นนี้ไปอีกสัก พักหนึ่งเนอะฝนกลับมาเยอะนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ ของควายขอแดดช่วงรอบกลางวันก่อนได้ไหม <laughs> ฝนตกเย็นๆได้ป่ะ เราอยากตากกล้วยนั่นเอง วันนี้สงสัยจะไม่ได้ตากอีกแน่เลยค่ะอ่ะโอเคดูอากาศเรียบร้อยแล้วมา ดูข่าวหลังเกมที่น่าสนใจกันดีกว่ามาไวไปไวเอาคู่แรกก่อนนะหลังเกมในพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ที่นิวคาสเซิลแพ้เวสต์แฮม 2-4 นิวคาสเซิลนำก่อน2ครั้ง2ครานะนำ 1-0 นำ 2-1 นำไวอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าหลังเกมแพ้ไปกุนซือสตีฟบรูซกุนซือนิวคาสเซิลก็ ไม่พอใจหรอกความพ่ายแพ้ออกมาตำหนิโดยเฉพาะแนวรับเกมรับที่ยังทำได้ไม่ดีพอบรูซบอกว่าเกมรับของเรามันควรจะต้องดีกว่านี้ แต่เขาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็คงเป็นจุดโทษ รู้ว่าเรามี VAR แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ตัดสินที่ยืนห่างไป10หลาไม่ออกมาเช็ค VAR เอง หรือคิดว่าคงได้เช็คแล้วแล้วคิดต่างออกไปก็อาจจะแบบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่อาจจะแบบว่ากังขาตรงนั้นนะคะบอกว่า VAR น่าจะดูมันหน่อยก็อาจจะมีตำหนิมาร์ติน แอตกินสันนะกุนซือทำไมไม่เข้าไปเช็คเองด้วยตาตัวเอง ดีกว่าจะไปถามความเห็นจากใครที่อยู่ห่างอยู่ในห้องควบคุมอะไรเงี้ยตัวเองอยู่แถวๆนั้นไม่ไปเช็คก็อาจจะมองว่าเป็นจุดที่ทำให้นิวคาสเซิลแพ้ จุดตอนนั้น 2-2 ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นที่มีจุดโทษอ่ะ แต่โดยรวมก็ต้องกลับมาตำหนิในแนวรับเพราะว่าเสียไปถึง4ประตูนะคะ เริ่มต้นได้ดีหลังจากพักครึ่ง ก็มีโอกาสทำประตูได้อีกที่กลับมาตอนพักครึ่งอ่ะนิวคาสเซิลยังนำอยู่นะนำ 2-1 อ่ะแล้วครึ่งหลังกลับมาเล่นกันอ่ะจริงๆมีโอกาสแต่กลายเป็นเวสต์แฮมที่มาตีเสมอแล้วก็ทำประตูเพิ่มเติมได้จากนั้นนะคะคงต้องไปปรับปรุงเกมรับอย่างแน่นอนหลังจากนี้ โดยรวมแล้วก็ นั่นแหละติดที่เกมรับพอใจกับผลงานอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราต้องเล่นเกมรับให้ดีกว่านี้อีกเยอะเลยส่วนเรื่องของการเสริมทัพที่ตลาดยังไม่ปิดนะคะบรูซก็บอกว่าก็ ถ้า หาใครเพิ่มได้หลังจากนี้ก็จะพยายาม อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีนั่นเองค่ะตอนนี้ได้โจวิลล็อกมาแล้วแต่ยังไม่ได้หยุดที่จะแบบว่าเสริมทัพนะคะก็ต้องดูในระยะเวลาที่เหลืออยู่ว่าจะหาใครมาได้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่า ก็ ออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทั้งที่เล่นในบ้านของตัวเองก็จะเซ็งนิดนึงแฟนก็เซ็งด้วยนะคะส่วนฝั่งผู้ชนะดีกว่าเดวิดมอยส์กุนซือเวสต์แฮมก็ชื่นชมลูกทีมที่พลิกสถานการณ์ไงจากที่ตามแล้วกลับมายิงแซงชนะได้สกอร์ห่างด้วยนะคะเขาบอกว่าครึ่งแรกก็คิดว่าก็เล่นได้ดีนะ แต่ว่าตามหลังอยู่แล้วมาเยือนที่นี่แฟนบอลเข้ามาดูเต็มสนามมาต่อหน้าแฟนบอล 50,000 คน มันก็ ลำบากอยู่แล้วเนี่ยผ่านไปแค่ต้นเกม5นาทีสกอร์ตามหลังเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เราก็แสดง character ออกมาจนได้เราก็ ทำได้ดีครึ่งหลังก็ทำได้ดีมาก ทุกอย่างโอเคลูกทีมทุกคนแบบมีความตั้งใจก็ชอบประตูของนักเตะหลายๆคนของที่ยิงในเกมเมื่อคืนนี้ ไซอิดเบนรามาก็โอเคที่ยิงตีเสมอ 2-2 ใช่ไหมก็ถือว่ามีความสำคัญกับทีม เกมรุกของเราทำได้ดีแต่ก็ ต้องไม่เสียประตู บ่อยหรือไม่เสียประตูง่ายๆในเกมต่อๆไปเพราะว่าไม่เสียประตูไวด้วยนะคะ หลังจากนี้คงออกมาเน้นว่า เกมรับก็คงจะต้องทำให้ดีมากขึ้นเพราะว่าการที่เสีย2ประตูในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทำให้งานของเวสต์แฮมยากแต่ลูกทีมก็สามารถกลับเข้าสู่เกมแล้วก็ทำได้นะคะเห็นพัฒนาการของทีมแล้วก็เชื่อมั่นในแนวทางที่ลูกทีมเล่น วันนี้เล่นได้ดีแล้วถ้าหากว่าลูกทีมเล่นได้แบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องการใครอีกแล้วอาจจะส่งสัญญาณว่าอาจจะมีการเสริมทัพแล้วจริงๆอยากได้ลินการ์ดก่อนหน้านี้แต่เหมือนแมนยูจะไม่ได้ขายให้แล้วก็อาจจะไม่ได้ยื่นข้อเสนอซ้ำไปแล้วพอเห็นผลงานในนัดแรกอาจจะโอเคไม่มีลินการ์ดแต่ตัวที่ไม่อยู่ก็น่าจะทำได้ดีเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่เห็นลินการ์ดย้ายทีมนะในช่วงซัมเมอร์ ในช่วงนี้ในช่วงที่ตลาดยังเปิดอยู่ ค่ะ นี่คือหลังเกมของคู่แรกนะคะไปดูคู่ สี่ทุ่มครึ่งบ้างดีกว่าสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะสเปอร์เฉือน 1-0 จากลูกยิงของซุนฮึงมินนูโน่นะคะกุนซือใหม่ของสเปอร์ก็พอใจแน่นอนเพราะว่าประเดิมนัดแรกในลีกของเขากับสเปอร์ด้วยแล้วก็ได้3คะแนนในบ้านนะคะไม่มีแฮร์รี่เคนนะตามข่าวก็บอกว่ายังไม่ฟิตยังฟิตไม่เต็มร้อยแต่ลึกๆเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะหลายๆปัจจัยด้วยเปล่า แต่สเปอร์ชนะได้นูโน่บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆบรรยากาศก็พิเศษแล้วได้มีแบบแฟนบอลเข้ามาดูด้วยนะคะทุกอย่างก็เลยออกมาดีแล้วก็ได้3แต้มสำคัญ แฟนบอลมีส่วนสำคัญนะ แล้วก็มีโอกาส บอกว่าสเปอร์โชคดีเพราะว่าซิตี้ก็มีโอกาสหลายครั้งแต่ว่าลูกทีมของตัวเองก็สามารถต้านทานก็สามารถป้องกันได้ทำให้อยู่ในเกมต่อไปมันไม่ใช่งานง่ายด้วย ช่วงต้นเกมซิตี้มีโอกาสอยู่แต่ว่าหลังจาก20นาทีผ่านไปสเปอร์ก็ทำได้ดีขึ้นแล้วก็เริ่มมีโอกาสแต่ครึ่งแรกยังจบสกอร์ได้ไม่ดีนะอย่างที่บอกไปในตอนแรกว่าครึ่งแรกเนี่ยโอกาสดีมีทั้งคู่แต่ว่าไม่มีตรงกรอบแต่จริงจังหวะที่แบบเฉียดไปเฉียดมาอะไรเงี้ยอยู่แต่ก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นด้วยแล้วพอครึ่งหลังเนี่ยพอมีโอกาสยิงประตูก็ได้ประตูไป จากซุนฮึงมินนะคะ กรณีของแฮร์รี่เคนก็คงมีนักข่าวถามถึงนะคะก็บอกว่าเคนก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกเราก็โชคดีที่มีเขาอยู่ในทีม แต่ หลังจากนี้เนี่ยยังตอบไม่ได้ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็คงจะค่อยมาลุ้นกันต่อไปกับอนาคตของแฮร์รี่เคนละกันตอนนี้อาจจะยังแบบไม่ฟิตพอเลยยังไม่มีชื่อนะคะหลังจากนี้ก็ต้องลุ้นว่าจะเป็นยังไงก็ยัง ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่กับเราแน่นอน 100% เลยยังไม่มีนะคะก็ต้องรอดูสถานการณ์และอนาคตต่อไปว่าขายไม่ขายคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าทางเจ้าของสเปอร์จะใช้เนี่ยโอกาสเกมนี้แจ้งกับฝั่งของซิตี้ว่าจะไม่ขายเคนนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้วยผลที่ออกมาแบบนี้ ซิตี้จะแบบเดินเกมรุกหนักมากจะแบบยื่นข้อเสนอราคาตามที่สเปอร์ต้องการเลยหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องติดตามกันในสัปดาห์นี้ต่อไปแต่ฝั่งของสเปอร์นี่เมื่อคืน3แต้มนี่น่าพอใจมากส่วนฮึงมินนะคะที่ยิงประตูแล้วก็เป็น Man of the Match ด้วยนะคะก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน หลังจบเกมก็บอกว่าก็อยากเริ่มต้นให้ดีที่สุดในเกมแรกของฤดูกาลแล้วก็ต่อหน้าแฟนบอลด้วยซึ่งมันก็เป็นฟอร์มที่น่าเหลือเชื่อทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อคว้า3คะแนนให้ได้ซิตี้ก็เป็นทีมที่ดีมากเราก็สู้อย่างเต็มที่แล้วสุดท้ายเราก็สามารถทำได้เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากๆเห็นแฟนบอลเข้ามาในสนามมันก็แบบก็จะเป็นความรู้สึกที่ดีบรรยากาศในสนามก็ดีด้วยก็ขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาในสนามเข้ามาให้กำลังใจเขาก็เองก็มีความสุขมากๆค่ะแล้วมีบทสัมภาษณ์ถึงเคนอีกเหมือนกันนะข่าวคงถามถึงนะคะที่เคนก็ไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ด้วยซนนี่บอกว่าเราทุกคนมีความเป็นมืออาชีพก็มีสมาธิในเกมนี้ไม่ว่าใครจะลงสนามก็ตามไม่สำคัญว่าใครจะลงสนามแต่ว่าคนที่ลงเล่นน่ะก็ต้องเล่นอย่างเต็มที่ก็ต้องมีสมาธินะคะ ก็เริ่มต้นให้ดีที่สุดแล้วตอนนี้ก็อยากจะสนุกกับเกมในนัดต่อไป ฟอร์มกำลังบอกว่าดีวันดีคืนนะช่วงอุ่นเครื่องที่สเปอร์อุ่นอ่ะ ซนนี่ก็ยิงตั้งหลายลูกเนอะแล้วนี่ก็ยังดีต่อ ก็เป็นความหวังหลักๆเลยนะของสเปอร์ในฤดูกาลนี้ด้วยแล้วนูโน่ก็ออกสตาร์ทได้ดีมากค่ะ happy ไปนะคะฝั่งสเปอร์แล้วก็แฟนๆสเปอร์ส่วนฝั่งของแมนซิตี้บ้างที่ออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีเพราะว่าแพ้ไปเลือกใส่ไว้เป็นซิตี้ คิดว่าชนะได้แต่ในใจก็ลุ้นนะว่าแบบเอ้ยเสมอแล้วกันเราก็ไม่มองว่าแบบซิตี้จะแพ้ในนัดเปิดอะไรเงี้ยแต่ก็เกิดขึ้นจริงๆเป๊ปบอกว่าลูกทีมก็พยายามแล้วนะแต่สุดท้ายมันยิงไม่ได้เจาะไม่เข้านะคะ เนี่ยบุกเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายได้หลายครั้งแต่ว่าเราขาดความเฉียบคม เราแทบจะใช้ทีมชุดเดิมจากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเราขาดผู้เล่นบางคนไปเดบรอยยังไม่ได้ซ้อมอย่างเต็มที่แต่เมื่อคืนก็ลงมาในช่วงครึ่งหลังท้ายๆนะคะ แล้วเราแพ้3เกมหลังสุดสกอร์ 0-1 แพ้เชลซีใน นัดชิง UCL 0-1 แพ้เลสเตอร์ Community Shield 0-1 แพ้สเปอร์ 0-1 เนี่ย3นัดหลังในเกมสำคัญทางการเนี่ยซิตี้ยิงไม่ได้เลยด้วยนะ เป๊ปบอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำให้ดีขึ้นกว่านี้นี่คือปัญหาอยู่ต้องแก้ไข หลังจากนี้ก็ยังมีเวลาที่จะกลับมาเล่นในเกมนัดต่อไปก็หวังว่านักเตะที่ตัวหลักที่ยังไม่ได้ลงเล่นในเกมเมื่อคืนน่ะจะพร้อมช่วยทีมได้หรือว่าคนที่ยังไม่ฟิตก็จะสามารถฟิตได้มากกว่านี้ ค่ะ มีพูดถึงกิลลิช ก็ชมกิลลิชอยู่เหมือนกันนะว่าก็ทำได้ดีบอกว่าก็ยอดเยี่ยมเล่นด้วยบุคลิกแล้วก็ สร้างโอกาสได้แต่เสียดายที่เราไม่สามารถแบบทำประตูได้หรือว่าเสียดายที่เราไม่สามารถชนะเพื่อเขาสำหรับการเปิดตัวในนัดแรกแต่เขาก็ทำได้ดีมากจริงๆในแง่ของการเล่นบอลก็ไม่ได้เสียบอลเลยอันตรายมากเมื่ออยู่ใกล้กรอบเขตโทษนะคะ เดอบรอยก็ยังต้องใช้เวลาเพิ่มเติมเพื่อที่จะฟิตให้ได้มากกว่านี้จะได้ลงเล่นได้มากกว่านี้ด้วยเพราะเมื่อคืนลงมาในช่วงที่เขาลงมาเหมือนทีมก็ดีขึ้นนะแต่เวลาอาจจะดูน้อยไปก็เลยยังทำอะไรได้ไม่มาก ค่ะ โอเค นี่คือผ่านไป2คู่ในพรีเมียร์ลีกนะคะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนี่ผ่านไปนัดแรกอาจจะบอกอะไรได้ไม่มากไงซิตี้แพ้อาร์เซนอลแพ้ ทีมใหญ่ทีมอื่นชนะได้ แต่นัดที่2อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ทีมที่ชนะนัดแรกอาจจะพลิกล็อกนัด2อะไรเงี้ยมันเป็นเกมแบบฤดูกาลนะเนาะ38นัดเพราะฉะนั้นแพ้นัดเดียวยังเห็นอะไรไม่ชัดเจนแต่มันก็อาจจะแบบเป็นการเรียกความมั่นใจไงชนะก่อนมันก็สร้างความมั่นใจได้ก่อนเนาะแฟนเดอร์ไบไม่ต้องเซ็งนะคะ <laughs> บอกไม่ทันแล้วเซ็งไปแล้วแต่เมื่อคืนแล้ว ให้กำลังใจไปดูข่าวอื่นบ้างแล้วกันค่ะ เมื่อวานจะมีข่าวใหญ่เป็นข่าวเศร้าของวงการฟุตบอลนะคะที่สูญเสียอดีตนักเตะดังแกรดมุลเลอร์นะคะเสียชีวิตไปเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ด้วยวัย 75 ปีก็เป็นข่าวใหญ่เมื่อคืนนี้เก็บบุนเดสก็มีการยืนไว้อาลัยให้ด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้เขาก็ป่วยเป็น อัลไซเมอร์นะมาตั้งแต่ 2015 แล้วก็ช่วงหลังก็รักษาตัวจนแบบ มีข่าวว่าเริ่มไม่ตอบสนองแล้ววันอาทิตย์ก็มีข่าวรายงานมาว่าเสียชีวิตนะคะก็เป็นตำนานดาวยิงที่ สำคัญมากดังมากของ เยอรมันแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกด้วยนะเมื่อวานสโมสรบาเยิร์นก็ประกาศข่าวนี้ผ่านทางโซเชียลผ่านทางสื่อด้วยค่ะ เป็นเจ้าของสถิติมากมายนะก่อนหน้านี้ก็ที่ยิงในฤดูกาลเดียวอ่ะ40 ลูก ก่อนที่ซีซั่นที่แล้วจะโดนเลวันดอฟสกี้ทำลายไว้41 ลูกนะคะเห็นเลวันดอฟสกี้ก็ออกมากล่าวไว้อาลัยแกรดมุลเลอร์ด้วยเหมือนกันว่า คุณจะเป็นแรงบันดาลใจที่สุดพิเศษสำหรับผมเสมอความสำเร็จระดับตำนานของคุณจะเป็นสิ่งท้าทายสำหรับเราในฐานะนักฟุตบอลขอบคุณสำหรับการเป็นต้นแบบให้เราก็ หลายๆคนในวงการฟุตบอลก็โพสต์แสดงความเสียใจแสดงความไว้อาลัยต่อการจากไปของแกรดมุลเลอร์ด้วยนะคะ ฉายาไอ้ลูกระเบิดเนาะ Der Bomber นะคะ ค่ะ แสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวไปดูข่าวอื่นต่อนะคะมีเรื่องของสเปอร์ต่ออีกนิดนึงหลังจากที่ผลงานนั้นแรกดีก็ยังมีข่าวว่าสเปอร์ยังไม่ปิดตลาดนักเตะนะยังพยายามที่จะหานักเตะมาเพิ่มให้ได้ใน2สัปดาห์สุดท้ายก่อนที่ตลาดจะปิดตัวในช่วงสิ้นเดือนนี้ มีหลายคนที่สเปอร์สนใจ ล่าสุดนี้มีนายทานนันเดสกองกลางทีมชาติอุรุกวัยของกายารีอยู่ในลิสต์เสริมทัพด้วย แต่แล้วก็ยังมีข่าวกับดูซานวลาโฮวิชนะคะว่ายังอยากได้อยู่ รอดูถ้าขายเคนเนี่ยเราว่าพวกนี้ซื้อได้แน่นอนเพราะตังค์จะเยอะ <laughs> แต่ถ้าไม่ขายก็อาจจะยากหน่อยนะ แต่เห็นผลงานนัดแรกแล้ว ทางประธานอาจจะแบบโอเค พอใจให้เงินในการเสริมทัพเพิ่มก็ได้เนาะเดี๋ยวรอดูกันไป ฝั่งของข่าวลิเวอร์พูลมีอะไรบ้าง ลิเวอร์พูลมีข่าวว่า อ๋ออาจจะไม่มีพวกฟิมิโนฟาบินโญอลิซงเบเกอร์3นักเตะ บราซิลในเกมแดงเดือดที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนู่นช่วงเดือนตุลาคมนะคะเพราะว่าอาจจะติดโปรแกรมทีมชาติในช่วงนั้น มีเป็นโปรแกรมพักเบรกทีมชาติเจอชิลีเจออาร์เจนเจอเปรู ช่วง FIFA Day ถ้าทีมชาติเรียกสโมสรต้องปล่อยใช่ไหมหมดสิทธิ์ที่ท่านนักเตะไปรับใช้ชาติไม่เหมือน โอลิมปิกที่แบบ ทางห้ามได้ปฏิเสธได้โมเลยไม่ได้ไปโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโปรแกรม FIFA Day นี่ต้องปล่อยนะคะก็ ทาง FIFA เขาประกาศชัดเจนว่าทีมในพรีเมียร์ลีกไม่มีสิทธิ์ห้ามนักเตะเดินทางไปเล่นให้ทีมชาติ แม้ว่าจะต้องเดินกักตัวในการกลับมาเล่นให้ต้นสังกัดก็ตามนี่คือชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าทีมชาติประกาศก็อาจจะต้อง ปล่อยไปเนี่ยแล้วปัญหาคือพอกลับมามันต้องกักตัวแต่ก็ต้องรอดูกฎต่างๆด้วยว่ายังไงเพราะว่าต้องกักตัว10วันหลังจากที่กลับมาจากการรับใช้ชาติแล้วนะคะแต่ถ้าทีมชาติไม่เลือกก็อีกเรื่องนึง3คนสำคัญซะด้วยนะคะแต่ว่าอีก2เดือนเดี๋ยวค่อยไปติดตามค่อยไปลุ้นกันเพิ่มเติมแล้วกัน <laughs> ทีมอื่นก็มีทีมอื่นที่แบบมีนักเตะ บราซิลอ่ะพวกเฟรสใช่ไหมของแมนยูราฟินยาของลีดส์เดียโก้ซิลวาของบราซิลเอเดซอนกาเบรียลเชซุสของแมนซิตี้ริชาร์ลิซอนเอเวอร์ตันพวกนี้ถ้าหากว่าโดนเรียกก็มีโอกาสที่จะต้องกักตัวถ้าเขายังไม่ได้เปลี่ยนกฎอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รอดูนะตอนนั้นด้วยแหละว่าถึงตุลาคมเนี่ยสถานการณ์โควิดที่อังกฤษเขาจะเป็นยังไงหลังจากที่มีการเปิดให้แฟนบอลเข้าชมในสนามได้ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกตอย่างผิดปกติจากปัจจุบันหรือเปล่ามันอาจจะส่งผลต่างๆเกิดขึ้นในอีก2เดือนก็ได้ค่ะ ขณะที่อีกข่าวของลิเวอร์พูลเป็นเรื่องของดิวอโอริกี้นะคะเห็นมีข่าวเนี่ยในช่วง2สัปดาห์ที่ตลาดยังเปิดอยู่นะคะได้รับความสนใจจากคริสตัลพาเลสนี้วูฟแฮมตันมีเวสต์แฮมด้วย เพราะว่าถ้าอยู่กับสโมสรต่อไปโอกาสเขาก็ยากหน่อยนะ เป็นตัวเลือกแบบล่ะท้ายๆเลยถ้าหากว่า โมฟิมิโนมาเน่เชลตันเนี่ยมันมีอยู่4คนนี้แล้วอ่ะเขาก็ต้องเป็นรอง4คนที่ว่านี้ใช่ไหมกว่าจะได้โอกาสก็เลย นานๆทีเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยไปได้ไปเล่นกับทีมอื่นน่าจะเป็นโอกาสของเจ้าตัวที่ดีกว่าแต่ว่าโอริกี้ยังมีสัญญากับลิเวอร์พูล2ปีนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าทีมที่สนใจที่มีข่าวเนี่ยจะยื่นข้อเสนอมาจริงจังไหมถ้ายื่นมาจริงๆแล้วข้อเสนอแบบน่าสนใจอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เห็นการย้ายทีมของโอริกี้ ค่ะ ข่าวของแมนยูบ้างแล้วกันแมนยูมีอะไรบ้าง วารานที่วันก่อนเปิดตัวไปเรียบร้อยในนัดแรกเลยนะคะต่อหน้าแฟนบอล เพียบเลยเจ้าตัวมี โพสต์นิดนึงผ่าน Twitter นะคะบอกว่าเขาตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ขอบคุณสำหรับบรรยากาศที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็พร้อมทำงานหนักอย่างเต็มที่ตอนนี้ก็พร้อมเรียบร้อยเดี๋ยวรอดูนะว่านัดต่อไปจะได้ออกสตาร์ทจะได้ลงสนามเลยไหมเพราะว่าลินเดเลฟผลงานนัดแรกเขาก็ดีอยู่ โซชาจะ drop เปล่าอะไรเงี้ยการจัดตัวก็น่าสนใจเนื้อของแมนยูนัดแรกดีแต่ว่านักเตะตัวหลักบางคนยังไม่ได้ลงเลยซานโชวารานเตะใหม่เงี้ย ถ้าให้โอกาสลงนัดต่อไปผลงานจะดีเหมือนนัดแรกหรือเปล่านี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกัน ส่วนป็อกบาที่ผลงานดีตั้งแต่นัดแรกจ่าย4มีข่าวมาว่า Daily Star นะคะรายงานว่าไม่รู้ใจป็อกบาได้ไงบอกว่าป็อกบาเขาตัดสินใจแล้วว่าก็จะอยู่กับแมนยูเนี่ยไปจนจบฤดูกาลให้หมดสัญญาก็จะเป็น free agent ก็จะย้ายทีมได้แบบฟรีๆไม่มีค่าตัวแล้วป็อกบาก็จะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดหลังหมดสัญญากับแมนยูหลังจบฤดูกาลนี้นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะจริงหรือไม่จริงแต่เวลามันเหลือเยอะอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดแหละอาจจะหมดสัญญาอาจจะไปมาดริดก็ได้หรืออาจจะไปเล่นกับเมสซี่ที่เปแอสเชหรือระหว่างฤดูกาลแบบผลงานดีฟอร์มดี happy มากขึ้นอ่ะต่อสัญญาเพิ่มทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะคะเวลา มันไม่แน่นอนเนอะ <laughs> แต่ขอให้เล่นฟอร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมแฟนแมนยูบอกว่าถ้ายังอยู่ก็ขอฟอร์มแบบนัดแรกเลยละกัน โอเค ข่าวเชลซีหน่อยละกันเชลซีมีเรื่องของแทมมี่อับราฮัมนะคะ เมื่อวานก็มีข่าวว่าวันอาทิตย์จะไปตรวจร่างกายกับโรม่าตามข่าวบอกว่าเสร็จสิ้นการตรวจร่างกายกับโรม่าเรียบร้อยก็เตรียมย้ายทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว34ล้านปอนด์นะคะก็ คาดว่าจะเซ็นสัญญา5ปีค่าเหนื่อยก็ปีละ4ล้านปอนด์หลังหักภาษี ตามข่าวบอกว่าเชลซีมี option ถ้าขายแล้วเนี่ยสามารถซื้อกลับมาด้วยนะโอแต่กลับมาแพงนะ80ล้านยูโร ก็เดี๋ยวรอการประกาศอย่างเป็นทางการเพราะตอนนี้ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยวันนี้ละมั้งถ้าทุกอย่างแล้วก็น่าจะประกาศวันนี้เนาะ อาร์เซนอลก็ น่าจะอดนะที่อยากได้ทัมมี่อับราฮัมนะคะเพราะว่านักเตะสุดท้ายก็เปลี่ยนใจไป โรม่าจนได้ ขอให้เขาไปแล้วโชคดีแล้วกันเนอะอยากให้ได้โอกาสแล้วก็ยิงเยอะๆค่ะอายุยังน้อยอยู่นะ23ปี โอเคไปดูข่าวลีกอื่นเล็กน้อยบาร์เซโลนา เมื่อคืนที่ชนะได้โรนัลด์คูมานี่โล่งเหมือนกันนะเพราะว่าบาร์ซ่ายังมีแบบกระแสจากการที่แบบขายเมสซี่ไปไม่ต่อสัญญากับเมสซี่อย่างเงี้ยแฟนบอลยังผิดหวังอยู่ไงแต่พอเมื่อคืนเก็บ3คะแนนได้คูมันบอกว่าก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีเพราะว่าเริ่มต้นด้วยชัยชนะมันก็เป็นสิ่งสำคัญเสมอมีความสุขที่ลูกทีมแสดงผลงานออกมาในเกมนี้เป็นผลงานที่ดี เอริกกาเซียเล่นได้ดีเดปายก็เป็นนักเตะพรสวรรค์ที่มีการสัมผัสบอลที่สุดยอดนะแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้อาจจะไม่ได้ยิงแต่ว่ามีส่วนร่วมมีแอสซิสต์ก็ทำได้สุดยอดมากในครึ่งแรกทั้งตอนที่ครองบอลและไม่ครองบอลคือครึ่งแรกนำ 2-0 แบบดูสบายๆครึ่งหลังนี่แหละที่แบบ 3-0 ก็ยังดีนะแต่ไอ้จังหวะที่แบบโดนเขายิงติดกันอ่ะ นาที 82 กับ 85 2ช่วงนั้นอ่ะที่โดนไป2ลูกนี่ก็ หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็มายิงปิดท้ายได้ก็เลยโล่งใจไปนะคะ มีการพูดถึงการที่เกมเมื่อคืนก็มีแฟนบอลเข้าไปชมเกมในสนามได้ก็บอกว่าการได้แฟนบอลกลับมาในสนามคือความสุขอย่างแท้จริงเราต้องการสิ่งนี้มากแล้วก็แฟนบอลก็ช่วยได้มากเนี่ยเห็นบทสัมภาษณ์เรื่องแฟนบอลกลับเข้ามาในสนามในทุกทีมของฤดูกาลใหม่เนี่ยก็พูดคล้ายๆกันนะบรรยากาศมันคือการเป็นเกมฟุตบอลเนอะมีแฟนบอลมันก็ถูกอยู่แล้วมีเสียงเชียร์มันดีกว่าบรรยากาศที่แบบไม่มีแฟนบอลแล้วต้องเล่นกันอ่ะ มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมันก็น่าจะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของทีมโดยเฉพาะทีมที่เป็นเจ้าถิ่นด้วยนะคะ โอเค อีกหนึ่งข่าวแล้วกันอุ๊ยเกิน20นาทีแล้ว ก็คือในลีกเอิงคู่ดึกอ่ะมักเซยกับ เจอบอกโดนะคะมันมีเหตุการณ์ที่แบบต้องลุ้นนะคะในช่วง5นาทีแรกเลยซามูเอลกาลูนะคะของบอกโด ปีกชาวไนจีเรีย เขาอยู่ๆเขาวูบแล้วก็นอนลงกับพื้นนะมันเกิดตอน5นาทีแรกยืนเป็นกำแพงจังหวะกำลังจะฟรีคิกอะเสียฟรีคิกใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็วูบลงไปนอนบนพื้นสนามนะคะผู้เล่นทั้งสองทีมก็ช่วยกันเรียกทีมแพทย์เข้าไปดูอาการแล้วก็ยืนล้อมอ่ะเหมือนตอนเอริกเซนอะคล้ายกันไปยืนล้อมระหว่างที่กำลังปฐมพยาบาลนะคะสุดท้ายนักเตะก็ได้สติแล้วก็ฟื้นขึ้นมากลับมาเล่นต่อได้เล็กน้อยจริงๆไม่น่าให้เล่นแล้วนะแต่ว่าแป๊บเดียวแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่14นะคะ จริงๆคือฟื้นแล้วควรจะพัก <laughs> จะออกเลยแต่ว่าเล่นต่อแป๊บเดียวก็เปลี่ยนออกไปคงต้องไปให้ทีม ให้แพทย์ไปโรงพยาบาลนะคะไปตรวจอย่างละเอียดนะว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่าอยู่ๆวูบเนี่ยมันไม่ปกติแน่นอนเนาะแต่ก็โชคดีที่เขาฟื้นตัวขึ้นมาแล้วแล้วก็บอกว่าจะไม่เป็นอะไรหนักๆมากแล้วกันบางคนยังจำภาพจำจากยูโรได้เลยกรณีของอีริกเซนนะแล้วตอนนี้ก็ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจเอาไว้นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็โอเคปกติแล้วนะสำหรับซามูเอลกาลูของบอกโดค่ะขอให้ไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้ โอเคเรียบร้อยข่าวที่น่าสนใจเอาเท่านี้ละกันเนาะเวลาเลยมาแล้วจริงข่าวเตรียมไว้เยอะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้คุยกันต่อไป คุยกันต่อวันพรุ่งนี้ละกันเนอะ ปิดท้ายที่ข้อความที่ส่งมาทักทายเพิ่มเติมนะคะ คุณวริศบอกว่าเป๊ปจะตัวแปลกๆแพ้ก็ไม่แปลกก็อย่างที่เป๊ปบอกว่า บางคนก็ยังไม่ได้ฟิตมากด้วยนะคะก็เลยเป็นการจัดตัวอย่างที่เห็น คุณเดือนมาทักทายอีกรอบนึงสวัสดีค่ะคุณอำนาจผีหดจัง และหงเฉือนนอริชหงก็ไม่เฉือน 3-0 ก็ไม่เฉือนนะก็โอเค แมตช์นั้นแรกไม่รู้ภาพลวงตาหรือเปล่า ทุกทีมนะไม่ได้แค่ลิเวอร์พูลแมนยูนะเดี๋ยวต้องรอลุ้นนัดต่อๆไปนะคะ ถ้าฟอร์มดีแบบนี้เนี่ยโอ้ปีนี้พรีเมียร์ลีกสนุกแน่นอนมันหลายทีมไงแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีเลสเตอร์สเปอร์แล้วซิตี้แพ้ก่อนอย่างเงี้ยโอ้มันน่าตื่นเต้นมันน่าท้าทายโปรแกรมนั้นน่าเดี๋ยวย้ำให้ครั้งหนึ่งนะคะนัดถัดไปวันเสาร์นี้คู่ไวเนี่ยลิเวอร์พูล 6:30 นะเจอเบอร์ลี่เตะไว PPTV ถ่ายด้วยเราจะได้ดูกันทางฟรีทีวีนะคะ บอกหมดเลยแล้วกันมีวิลล่าเจอนิวคาสเซิลพาเลสเจอเบรนท์ฟอร์ดพรุ่งนี้เตะ 3 ทุ่มนะคะลีดเจอเอฟเวอร์ตันแมนซิตี้ เจอ นอริช อ๋อซิตี้นอริชเจอลิเวอร์พูลแล้วไม่เจอซิตี้ต่อนะที่บอกว่าโปรแกรมโหดอยู่เนาะ ไบรตันเจอวัตฟอร์ดตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์มี 2 ทุ่มเซาท์แฮมป์ตันเจอแมนยูไนเต็ดนะแมนยูเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะคะ วูฟเจอสเปอร์ ว้าวนูโน่เจอทีมเก่า <laughs> แล้วก็ 4 ทุ่มครึ่งอาร์เซนอลเจอเชลซีนี่ก็บิ๊กแมตช์น่าดูนะสัปดาห์หน้า ปืนจะได้ใครเพิ่มไหมเนาะเดี๋ยวรอดูนะ ที่ผ่านมาตอนนั้นมี ทัมมี่นั่นแหละที่อยากได้แล้วก็สุดท้ายก็น่าจะไม่ได้แล้วเพราะนักเตะคงไปโรม่าแล้วนะคะต้องรอดูว่าจะเอาใครมีใครเพิ่มเติม เมื่อช่วงที่แล้วบิ๊กอูยังถามว่า ผมให้ผีเป็นจ่าฝูงแล้วหงหายไปไหนยังไงก็ชนะ2ทีมอยู่แล้วถ้าสัปดาห์หน้าหงจะขึ้นจ่าฝูงผมก็ดีใจไม่แพ้เหมือนกัน สัปดาห์หน้าเตะก่อนด้วยนะเตะก่อนชนะก่อนนี่อาจจะได้ขึ้นจ่าฝูงก่อน <laughs> มีแดดหรือเปล่าวันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ดูเงียบเหงามากเซ็งเลยคุณพิทวัฒน์บอกว่าไว้อาลัยกับการจากไปของแกรดมุลเลอร์ด้วยนะครับเช่นกันค่ะเห็นฟอร์มหงแล้วพอใจไหมครับคุณนิรามถามมาพอใจสิไม่เสียประตูโอเคนะคะเห็นฟานไดกลับมาได้ไอโซเบเกอร์เซฟจังหวะดีๆกองหน้าซาร่าฟิมิโนโชต้ายิงมาเน่อาจจะยังไม่ได้ยิงแต่มีเห็นมิช็อตแบบซาร่าจ่ายให้มาเน่ในช่วงท้ายนะแต่ว่าจ่ายพลาดอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่ คุณยุงข้ามข้อความผมตลอดเนี่ยตั้งแต่อ่านมาเนี่ยเห็นข้อความนี้ของคุณเดชอุดมเป็นข้อความแรกนะคะ ข้อความอื่นไม่ขึ้นเลยจริงๆค่ะคุณเดชอุดมไม่ได้ข้ามนะคะแต่ว่ามันไม่ขึ้นมา เนี่ยทั้งหมดที่เห็นทุกข้อความที่อ่านดูไล่ดูเนี่ยข้อความนี้คือข้อความแรกข้อความที่ข้ามคือข้อความไหนเรายังงงอยู่เลยค่ะไม่ได้ข้ามนะคะ อ่านทุกข้อความนะใน YouTube อ่ะ <laughs> คุณพิรชันมาแล้วสวัสดีค่ะ อาจารย์ทุกท่านบางคนที่บอกว่าไม่ได้อ่านดิฉันไม่เคยข้ามข้อความใครนะคะอ่านทุกข้อความที่มันขึ้นมาหน้าจอ แต่ที่ ไม่อ่านเนี่ยคือไม่เห็นจริงๆในหน้าจอที่เนี่ยเดี๋ยว ถ่ายรูปส่งให้ดูเลยก็ได้ว่ามันขึ้นมาเท่านี้จริงๆเดี๋ยวจะไม่เชื่อเรา มันเป็นความผิดพลาดของระบบหรือเปล่าแต่ยังไงถ้าส่งมาแล้วไม่เห็นหรือว่าไม่ได้อ่านจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยแต่เนี่ยนี่เดี๋ยวหาว่าเรา โกหกนะคะ มีเท่านี้มีเท่านี้ <laughs> อ่ะโอเค อ่ะวันนี้ลาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาคุยกันได้ต่อนะคะ2ช่วงเหมือนเดิม 7 โมงที่เพจยุงน้อยอเนกัง V2 แล้วก็ 8 โมงที่ YouTube YungnoiSE ยุงน้อยขอบคุณท่านที่ติดตามด้วยนะคะลาไปแล้วนะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย